สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าเวลาเข้าไปใน Facebook จะไป comment ไม่เห็นอวตารก็คืออะไรนะสติกเกอร์ใน Facebook ที่เราสร้างอะไรเงี้ยมันจะไปใช้งานยังไงมันไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคแต่ผมเห็นนะมันเป็นยังไงไปดูดีกว่าไปเราเข้าไปใน Facebook เนาะเมื่อเข้าไปใน Facebook แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาสักอันก็แล้วกันเนาะเลื่อนหา เสร็จแล้วเราก็มากด comment ตรงนี้นะกด comment ใช่ไหม comment แสดงความคิดเห็นเสร็จแล้วเราก็กด นี่มันจะเห็นนี่เห็นไหมเนี่ย เวรกรรมไม่มีเว้ย <laughs> โอเค โอ้ยเอา capture หน้าจอมาเนี่ย โอเคมาให้ดูหน่อยสิลูกมา ตรงนี้คุณจะเห็นนี่เห็นไหมเนี่ยสัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยไอ้หน้าตาตรงนี้เนี่ยนะอันนี้แหละพี่อวตารพี่โอเคไหมมาเดี๋ยวนะกดให้ดู กดจึ๊กลงไปตรงหน้าตาตรงนี้นี่เห็นไหมเนี่ยตรงนี้เนี่ยกดลงไปจึ๊กคุณก็จะเห็นสติ๊กเกอร์อวตารของคุณน่ะเยอะแยะเลยเห็นไหมอยู่ในนี้เนี่ยคุณก็เลื่อนลงไปดูเนี่ยมันก็กดได้ใช้จากตรงนี้นะผมก็เห็นอยู่นะพี่ หรือไม่ถ้าคุณจะมากดจาก ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ตรงนี้ก็กดตรงหน้าตาตรงนี้ก็ถ้ากดตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้อวตารเลยใช่ไหมก็ถ้ากดไปไอ้ที่สติ๊กเกอร์ตรงนี้ที่ของคุณที่คุณโหลดมาเนี่ยนะ มันก็จะมีคุณเลือกตั้งแต่หน้าแรกโอเคหน้าแรกเนี่ยคุณก็สามารถเลื่อนได้เนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมาเห็นไหมพอเลื่อนเนี่ยพอเลื่อนเนี่ยคุณเอานิ้วคุณปัดไปทางซ้ายทางขวาอย่างเงี้ยคุณก็จะเห็น เวลาอยู่หน้าแรกตรงนี้มันก็จะแบบเนี่ยสติ๊กเกอร์อย่างอื่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ถ้าคุณอยากเอาอวตารคุณก็เอานิ้วคุณปัดไปทางซ้ายมือโอเคไหม จึ๊กคุณก็จะเห็นนี่สติ๊กเกอร์อวตารขึ้นมาให้เห็นละเอาให้คุณใช้งานโอเคไหมแล้วก็เลื่อนลูดนิ้วขึ้นเพื่อไปลูดหาสติ๊กเกอร์เนี่ยข้างล่างอ่ะเต็มไปหมดนะคุณก็ไปเลือกใช้งานได้เลยตามสะดวกตามแต่ใจปรารถนาโอเคไหม อันนี้ก็เป็นการใช้สติ๊กเกอร์อวตารใน comment ของ Facebook มันหาได้จากตรงนี้พี่ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะอีกอันนึงเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกไอ้ครบไปเลยนะครับของ Messenger ด้วยเอามาใน Messenger ถ้าเกิดเรากดเข้าไปเอาสักอันก็แล้วกันนะพี่นะกดเข้าไปแล้วกดเนี่ย คุณก็จะเห็นว่าอ้าวแล้วมันจะอยู่ตรงไหนล่ะเดี๋ยวนะนี่มันก็จะมีกดไอ้ตรงหน้าตาตรงนี้ไอ้สติ๊กเกอร์ตรงนี้เนี่ยพี่นะกดลงไป ในนี้คุณก็จะเห็นเนี่ยคุณก็เลื่อนเนี่ยเหมือนกัน มาที่ลูกเนี่ยมันสามารถรูดได้นะพี่อันนี้เป็นอวตารแต้ๆเลยเนี่ยกดอวตารแต้ๆตรงนี้ก็ได้เนี่ยกดจึ๊กลงไปมันก็จะเป็นแบบสติ๊กเกอร์อวตารทั้งหมดอยู่ในนี้โอเคไหมถ้าคุณอยากจะเป็นสติ๊กเกอร์ที่คุณโหลดมาก็ไปที่เดิมเนี่ยไปที่เดิม จึ๊กแล้วคุณก็เลื่อนเอาอันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวนะ <laughs> ไม่ใช่นี่หว่าสติ๊กเกอร์ที่โหลดมาอยู่นี่เอามาแล้วคุณก็เลื่อนไอ้แถบข้างล่างเนี่ยมันเลื่อนได้นะพี่นะในแถบข้างล่างเนี่ยลูดเลื่อนได้ก็ไปหาสติ๊กเกอร์ที่โหลดเอาคุณก็จะเอาอะไรคุณก็ไปเลื่อนเอาเนี่ยมันลูดไปนะ เนี่ยเยอะแยะไปหมดนี่ที่โหลดมาเนี่ยนะประมาณอย่างนี้วิธีใช้งานก็อวตารก็อย่างที่บอกตรงนี้เลยนะไอ้หน้าตาตรงเนี้ยกดลงไปก็เป็นอวตารพี่โอเคไหมคุณก็เลือกกดเอาตามใจชอบสติ๊กเกอร์อวตารที่คุณซะ อ้าวทำไมมันน้อยอย่างนี้ล่ะ <laughs> ทวนมา เอ๊ะเมื่อกี้ยังเยอะอยู่เลย ก็ไม่รู้สิมันให้มาแค่นี้นี่เอาแค่แสดงอารมณ์พอประมาณมั้งพี่เขาว่า แล้วแต่ความเมตตาของ Facebook เลยหรือไงก็ไม่รู้ไม่รู้เข้ามาฝากกันประมาณนี้แหละสำหรับคำถาม ที่ถามมาว่าสติ๊กเกอร์อวตารเวลาใช้ใน comment ใน Facebook ทำไงใน Messenger ทำไงเอาให้ครบไปเลยก็แล้วกันเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ